สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะทีม แม่บ้านนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ทางนี้ก็ซ้อมรำนะคะ ซ้อมรำเตรียมความพร้อมนะคะ จะรำให้รำขอพรหรือว่ารำถวายวันเกิด
เรารถมาไว้ทางนี้
รำขอพรนะคะ ให้ลุงในวันที่สิบเจ็ดในวันเกิดนี้นะคะ ก็เลย เตรียมซ้อมนะคะ ความพร้อม
เอาตีนไปข้างหลังขาซ้ายไปข้างหลังมือก็กวาดมาแล้วก็ จบแล้วค่ะ
สวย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 ค่ะ
เพลงอะไรอะครับ
อวยพรให้ลุง
โอ้อันนี้ซ้อมอวยพรเหรอเนี่ย
ซ้อมอวยพร
ความลับนะความลับนะความลับนะครับ
ความลับนะคะค่ะค่ะ ความลับค่ะ
ความลับ
โอ้ทำตั้งแต่เช้ายันค่ำยันมืดเลยนะคะ งานประดิษฐ์ประดอยสวยมากนะคะ โอ้โหฝีมือนะคะ ฝีมือทีมแม่บ้านนะคะ จัดผ้าได้สวยมากเลยนะคะ
จ้าจ้าจ้า โอเคโอเค แม่แม่เดี๋ยวเอามือ
สวยๆ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาฝากท้องด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้กลับก่อน
จ้า ขอบคุณนะคะ สำหรับทีมแม่บ้านเย็บผ้า
เขาไปทำแล้ว เออทำแล้วไปทำแล้ว
ไปแล้ว
เขาลืมมันยังบอก
เดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณลุงกลับแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ ลุงช่างกับบ่าวมืดนะคะ ก็ทำคัดหน้าปูนเนาะ
โอ้ ย้อนย้อนสิเป็นไข้ย้อนแล่นเข้าร้านกาแฟ
หมายจะเพิ่งจองพากันเปิดแอร์ครับโอ้จะเป็น
มันฮ้อนมันเย็นเนาะ
เออ
ฝ้า
ฮ้อนฮ้อนแล้วพัดเย็น
ร้อนๆแล้วเข้าไปเย็นๆคือจั่งสิเป็นไข้
บ่แม่นบ่แม่นจับสูบคุณบ่น่ะแอร์น่ะ
เออ
มันฝ้าขึ้นน่ะ
บ่มันอันนั้นคือหรอก
คือจั่งข้อยสิเป็นไข้ฮะ
พวก แล่นเข้าแล่นออกดูมันเหงื่อหลาย
เออ
หือเจ้าคอยเบิ่งเนี่ยเข้าไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละรู้สึกว่าหนาวเลยแหล้ว
ตอนช่วงเช้าตอนช่วงเช้าน่ะบ่เป็นหยังเดะช่วงเช้าเทปูนเทปูนแล้ว
เปิดยี่ห้า
ฮะ
แล้ว
เปิดยี่สิบห้า
เทบัดบัดเทปูนแล้วแล้ว
เขาปรับใหม่ด้วยนั่นน่ะ
มันร่างกายปรับภาพไม่ทันเนอะเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะ
ไปเข้าร้านกาแฟเลยอะโอ้เบิดเลย <laughs> อ่อนไอเล่
เบิดแห้งเลยบ่
สร้างดำเฮียเลยเนาะสร้างดำเนี่ยเนาะโอ้ สร้างดำเอ้ย ยามต้องการใส่คนงานคือบ่อยู่อ่ะ
พอลุงนินทาก็มาพอดีเลยช่างดำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เฮ็ดได้ค่อยน่ะ
เรามาปิดประตูกันนะคะ ปิดประตูก่อนนะ
เอฟ ซี ครับนะ
เห็นไหม
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วคนเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบคนแล้ว
ยี่สิบคนแล้วเห็นไหม
เซลเขาเล่นนี้เลยสนุก
หล่อหล่อไปหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใจเปล่าเอาใจเปล่าเอาใจ
ใจ
หล่อไปหมดไม่ได้เหลือเลยเหรอคะ
ครับ
นี่นี่นี่
คุยไปคุยมาไม่ได้นะเดี๋ยวไปกินกุ้งเผากันไป
นะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่เลี้ยงเรานะจะให้เราเลี้ยงเออ
เลี้ยงน้ำแข็งใส
ถามบ้างไหมว่าผมเงินเดือนเท่าไหร่ถามบ้างไหม
อ๋อค่ะ
ถามยายบ้างไหมว่าสามเดือนได้ไหม
เดี๋ยวมันอยู่ในเครื่องนี้ค่ะ
สามเดือนยาย
มันอยู่ในกลุ่มที่เราอยู่สามคนอ่ะพี่นวลศรี
พี่อนุวัฒน์
ที่เราอยู่สามคนอ่ะ
โอ้ไม่ไม่ใช่สาวๆ
เดี๋ยวแอนทักไป
ผมจะพาไปแต่สาวๆผมไม่พาไปคนแก่ส่วนมากไม่ค่อยได้คบเท่าไหร่นะครับ
พาแม่ โอ้ ยคบหน่อยคบคนแก่ไว้น่ะดีแล้ว
เท่าไหร่นะหกสิบเจ็ด
เออแล้ว
จะไปไหวเหรอ
โอ้ย
ผมเนี่ยจะไหวเหรอ
ยายกินไม่เยอะหรอก
อะไรกินกุ้งเป็นกิโล ไม่ใช่เป็นกิโลนะครับสองโลก็กินหมด
ใช่
โอ้ย
พี่นวลศรี
มันไหวไหมถาม
add ไลน์เข้าไปให้แล้วค่ะ add ไลน์ไป
สี่ร้อยห้าสิบ
add ไลน์
คนเดียวเป็นพันหนึ่งแล้วอ่ะ
เออ
โอ้ยแค่สองโลเอง
เอามาคุยกับคุย
กิน กินโลเดียวก็ได้
โอ้ไม่นะครับผมไม่กินกุ้งผมแพ้กุ้ง
โอ้โหถ้างั้นไปกินข้าวต้มถ้วยละบาทก็ได้ปะ
ต้องมันอยู่มุกดาหารถ้วยละบาท
เดี๋ยวไปดูทีมแม่ครัวทำกับข้าวมื้อเย็นนะคะ
ถ้วยละห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวไป
กับข้าวมื้อเย็นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ อะไรเนาะโอ้โหต้มยำปลานะคะ ต้มยำปลาหอมฟุ้งเลย
เปลืองค่าน้ำมัน
มาดูทางนี้นะคะ
คนด่ายาย
คน
นู่นนู่นนู่น
มาดูช่องใหญ่กับช่องใหญ่นะคะ คุยกันนะคะ
ทำไม
มาเอาร้อยวิวบ่อยู่บ้านก็เอาได้ร้อยวิวนะ
เออมันก็ได้อยู่บ้านมันก็ได้
ได้อยู่ห้าสิบวิว
ไม่ใช่ว่าตั้งกล้องไว้ไปถูบ้านอยู่นะมันไม่ได้หรอกร้อยวิวนั่นน่ะเออ
เอ้าดูขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เอาไว้คนกระหาอยู่สิพอ
เออ
เอาจริงคุณอนุวัฒน์
แสดงว่าดูจริง
ฮะ
ตั้งกล้องไว้แล้วไปถางหญ้าเนาะกลับมาเอ้า เอฟ ซี หายหมด
เออหายแล้วที่บ้านน่าดูที่ไหนแล้วมันไม่ใช่องค์ปู่ถ้าตั้งฉายองค์ปู่เขายังจะดูให้
ป้าดาอยากกินกุ้งเผาไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
ค่
ใช่ไหมเรา
งบนะมีงบเดี๋ยว
ะ
ทำงานทำองค์ปู่ตัดหญ้า
วันวันเกิดลุงเดี๋ยวจะซื้อกุ้งมาเผากัน
อยู่บ้านอะเราทำอะไร
ให้ให้คุณตุ๊กกี้ทำ
เออ
แล้วก็จะไม่รู้จะพา
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอฟ ซี ทำอะไรยายก็มีแต่กวาดบ้านกับตากิน
เออเนาะ คุณพุทธพุทธยายสมรน่ารักค่ะ
ลุงบอกว่า
อืม
เออเดี๋ยวเราซื้อกุ้งมาให้เผากันเลย
ไง ลุงลุงบอกว่าไงรู้ไหมลุงบอกว่า
เนาะ เออเพราะว่าเออ
โอ้ยเข้าไปดูกินข้าวคนดูตั้งร้อยหนึ่งเหมือนว่า
พวกกับข้าวอะไรมันน่าเบื่อแล้ว เอากุ้งมาเลย
เออ
นะกุ้งมันไม่ค่อยได้กินเนาะ
สามวันผ่านไป
เออนะจ้ะ
คลิปไม่ขึ้นเลยนะคะ
อืม กุ้งมันแพงแต่เรามีงบให้กิน นะเราซื้อมาให้เขาเผาเองเลยจ้ะ เราซื้อแบบงั้นให้เขาเผากินเองแล้วก็ให้น้ำทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไป
เออ
เออไม่ก็กินไม่กิน ยูทูบเขาเลี้ยงคนที่เทพื้นปูน ยูทูบ
มันน้อยไป
ไม่ได้เลี้ยงคนงานคน
เท่า เท่าไรกิโล กิโล
ก็ไม่เกินสี่โลอ่ะ
อะ ได้ได้คนละสองตัวไหม
ไม่พอ
มันมีอยู่กิโลละสามร้อยหกสิบนะแม่แพงสุดนั่นน่ะตัวใหญ่ๆนู่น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 บ้านม่วงจะเอา
ที่ไหนอะแถวนี้มันมีที่ไหนเนี่ยมีขายไหม
โอ้เยอะแยะเลยพี่รัวัฒน์
เยอะขนาดไหนเอาเงินมาเขาไปซื้อให้
ตรงไหน
บ้านม่วงตลาดบ้านม่วงตอนบ่ายสามข้างในเลย
พี่บีเทคบีเทคสวัสดีจ้า
ข้างในตลาด
โอ้เต้นเต้นอยู่เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวยายสมรเขาจะรอกินด้วยเหรอ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่เหมือนสองโล
ไม่ไม่เขาบอกว่าให้รอยายสมรกลับไปก่อน
ไม่ได้ ปูนก็ไม่ได้เทขัดหน้าปูนก็ไม่
เออ
ทางนั้นก็ต้องรอวัน
ได้ขัด
อ้าวก็มาทำ
จันทร์
ใช่
อยู่แต่ไม่ได้ทำ
<laughs> เอาอีกแล้วลงอีกแล้ว
ให้กินหน่อยเถอะกินมาหลายดอก
ขอขอยายกินหน่อยเธอสงสารยายเธอ
อืม
คนแก่อุตส่าห์มาตั้งไกล มากี่ร้อย
จะ
เขา
โลเนี่ย
ลงทุนสามพันขับรถมา
ให้ทีมเขาให้ทีมงานเทปูน
ฮะ
ยังยังหมดสองพันราคาน้ำมันกำลังหอดยัง
หมดสองพันค่าน้ำมัน
พี่สมรพี่สมร ข้ามน้ำข้ามทะเล
กับ
ก็ไปรับแม่นกมาหาแกด้วยไง
ข้ามเขามาเนาะดันด้นมาเนาะ
โอ้ไปแวะรับอีกนะ
คุณที่วาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ไปรับแม่นก บอกว่ายังมาให้ไปรับ
แล้วไปนอนกับแม่นกไหมนอนกับแม่นกไหม
อยากกินกุ้งเผาด้วยโอ้
นี่ไม่ไม่ไปรับเมื่อเช้า บอกว่าไม่ไปรับหรอกห้องไห้เลยแหม
อ๋อ อ๋อ
อืม เพราะไอ้อุตส่าห์โกหกกับแม่ออฟว่าไม่ต้องไปรับเพื่อนมา
นอนที่ไหนเนี่ยนอนที่ไหน
แม่ออฟ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ
หืม
แม่ออฟบอกว่าไงรู้ไหม
จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ใครทำไมทำพัดลมแบบนั้นอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ยาย
เสร็จแล้วนะคะ
อุ้ยแม่ถ้าถ้าไปบอกเพื่อนว่าไม่ไปรับ
แอดแอนสวยวันเกิด
ทีมแม่ครัวเนาะ
คนห้องไห้แทบปานไห้ละมั่งเลยว่ะ
ขอบคุณค่ะแอดแอนอุดม
อืมหน่อไม้ต้มพี่สมรบ่นี่นะ
บอกคนไม่ก่อนเดี๋ยวเพิ่นช็อกตายแล้วมาสะดอก
ผมเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ค่ะตำแกล้งใหญ่
พี่สมร
ลูกก่อนกับแม่
พี่สมรอันนี้บ่หน่อไม้ต้มพี่สมรน่ะ
ลูกเกิดเกิดก่อนแม่เนี่ยเพิ่งเคยเจอนะเนี่ย
แม่ออฟฝากมาแม่ออฟฝาก
อ๋อของแม่ออฟฝากมา
เอาให้แม่นกแม่นกเอามาให้ที่นี่อร่อยอร่อย
อื มมีค่ะที่นี่ก็มีเยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะตำน้ำพริก
ขอบคุณค่ะ
มา
อยู่บ้านก็เลยเอามานี่
ของฝากจากกกอกนะคะก็มีแต่หน่อไม้เนาะ
นี่เราทำคนเดียวเลย
เอา